รียมข้าวสวยไว้รอเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับน้องยินดีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องยินดีจะมาผัดหอยลายกันนะคะ ก่อนแรกเราต้องเอากระทะตั้งก่อนนะคะ กระทะตั้งก่อน รอให้กระทะร้อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราก็จะใส่กระเทียมนี้ลงไปเลยนะคะ กระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะ รอให้กระเทียมมันหอมๆก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะต้องใจเย็นๆนะคะอย่ามันตก ค่ะร้อนแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ แล้วก็เอาผักลงไปเหมือนเดิม มาปรุงผงรสดีกันนะคะ น้ำตาลช้อนเดียวใช่ไหม มีแต่หมามาวน ต้องใส่ซอสฮอต ซอสหอยนางรมด้วยนะคะ ยังไม่โดน สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ใส่พริกเผาลงไปนะคะ โอ้ย หมดละแล้วก็มาปรุง ถ้าใครชอบกินเผ็ดใส่พริกลงไปได้นะคะ ส่วนใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่จะได้ไม่เผ็ดนะคะก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ใบโหระพากันนะคะใส่เลยนะคะ ตรงน่ากิน อุ้ย เพื่อนๆค่ะ ถ้าสามารถทำรีวิวคลิปแบบนี้ ทำที่บ้านได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ทำก็บอกพ่อแม่ให้ทำให้นะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่จานแล้วก็ลองชิม เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลองชิมกันนะคะ น้องยินดีกินไปชิ้นหนึ่ง จะลองกินก่อน น้องยินดีไม่ชอบกินผักเพราะว่ามันขม อร่อยมาก คือแบบว่าฟินเวอร์ เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆอยากให้น้องยินดีทำอะไรอีกนะคะ กดติดตามช่องน้องยินดีด้วยนะคะ แล้วก็กดหัวใจให้น้องยินดีด้วยนะคะฝากคลิปนี้ขอลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง น้องยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อิ่มแล้ว